สวัสดีครับพบกับผมเยอะมาตอสนะครับ และวันนี้อยู่เกม Paladins นะจ๊ะ เอาละครับตัวละครใหม่มาแล้วนะครับ ตัวนี้ชื่อชื่อว่า
An enemy is immortal.
วิลโลนะ Willo เป็นยังไงยังไงเป็นผีเสื้อตัวน้อยๆ น่ารัก น่ารักตรงไหนนะครับ เป็นสาย damage นะจ๊ะ ก็เป็นตัว burst damage นะครับ การยิงออกไปจะเป็นลักษณะแตกนะฮะ damage ครั้งละห้าร้อยนะฮะ โดนแบบตรงๆ เป๊ะๆห้าร้อยอ่า นี่คือการยิงธรรมดาคลิกซ้ายนะฮะ damage ครั้งละห้าร้อยนะฮะ สาเหตุที่ขึ้นมาต่อ damage ครั้งละห้าสิบเพราะ
An enemy is annihilating.
ว่า มีตัว Legendary Card อยู่นะฮะ ที่ถ้าโดน ถ้าโดนหนึ่งครั้งแล้วจะเพิ่ม damage ให้อีกห้าสิบ stack ได้ไม่เกินห้าครั้งก็คือเพิ่มได้อีกห้าครั้ง แต่ผมว่าแค่โดนไม่เกินห้าครั้งก็แรงเยอะแล้วนะ ห้า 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 ยี่สิบห้า บวกตั้งสองร้อยห้าสิบ นี่มันโหด นางโหดมาก เนี่ยนะครับ ถ้าเรายิงแบบเฉียดๆ ก็จะโดน สี่ร้อย สามร้อย ลดหลั่นกันไป
Killing spree. Double kill.
โอ้โห damage สายโหด แต่ไม่ได้โหดมาก เป็น burst damage ที่ผมมองว่าไม่โหดเท่าไหร่นะครับ ต่อไป skill คลิกขวานะฮะ skill คลิกขวาจะเป็น skill ที่ป้องกันไม่ให้ศัตรูเพิ่มเลือดได้ เห็นปะ ศัตรูจะไม่สามารถเพิ่มเลือดได้ เลือดจะไม่ขึ้นนะ เป็นอะไรที่ prevent ไว้ ป้องกันไว้สี่ระยะเป็นระยะเวลาสี่วินะครับ ส่วนถ้าใครที่ออกจากโซนของ prevent ป้องกันการ heal แล้วก็ต้องรออีกระยะเวลาสองวิถึงจะหายนะครับ โอเค ต่อไป skill ตัว Q จะเป็นการขว้างลูกระเบิดไปแล้วกัน ลูกแรก
That's five in a row. Double kill.
ลูกละทำ damage ได้ลูกละห้าร้อย damage นะครับ ครั้งแรกจะเป็นการปล่อยออกไปหนึ่งลูก หนึ่งลูก หลังจากที่ทำการระเบิดก็จะออกมาอีกสี่ลูกนะฮะ กระจาย ลูกละห้าร้อย โดนเต็มๆถึงตายบอกเลย แต่คงไม่มีใครมายืนรอระเบิดได้การขนาดนั้นนะฮะ
They're getting frisky.
โอ้นี่เกือบตายดูดิ ต่อไป skill ตัว F นะครับ เมื่อเรากดใช้ปุ๊บจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ลอยขึ้นด้านบนด้วยนะฮะ กดแค่นี้ มันจะเป็นของ Willo คือเมื่อกดปุ๊บเราจะบินได้อิสระ ในระยะเวลา ในระยะเวลาสิบวินะบินได้อย่างอิสระเลย แต่เอามาทำอะไร เอามาทำไมบินอิสระ โดนยิงไม่เดียวก็ตาย บิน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  โอเค ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะสำหรับผม ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะ
Enemies are firing on me.
ไม่มีอะไรเลย
Unstoppable. Double kill.
ผมมองว่าเป็นสาย damage ที่ damage แรงครับ
Triple kill.
แรงดีมากแต่ skill
That's nine in a row. Quadra kill.
skill ulti มันแปลกไปนะ ผมว่ามันทำไมต้องมาบินด้วยอะ นี่นี่ยิงบินไม่ใช่ว่าบินเร็วนะ บินช้า ผมแปลกอันนี้อันเดียว น่าจะเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ แต่ก็จะมีในช่วงแรกๆนะ เป็น damage เป็น blast damage ที่ค่อนข้างแรงดีฮะ ยิงติดกำแพง ทุกอย่าง damage ครั้งละห้าร้อยโหดมาก คิดว่า Willo น่าจะเป็นตัวหนึ่งของจิตใจของทุกคนนะก็ผม คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะกับผมยามาตอส gamecaster นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆกับผมแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ยามาตอสขอลาก่อนนะครับเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ